และบัดนี้ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้รับตัวกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วม พิธีมงคลสมรสของหลานนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงพิธีการ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเข้ามาร่วมพิธีการในช่วงนี้ก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปในห้องพิธีการกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็มาถึงเวลานัดหมาย สิบสี่นาฬิกา เรามาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็ชมเอาก็แล้วกัน
ไม่ใช่สิบสามแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้
สิบสามฝ่าแล้ว
อ่ะ สิบสามแล้ว ไอ้สิบสามฝ่าเนี่ยเราหลงค่ะ
ต้องถึงก่อนหน้านี้
เราหลงค่ะ เราหลงค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นี่เริ่มแล้วนะคะ เราไม่มาก่อนใครเท่าไหร่นะคะ ยังมีคนมาก่อนเรานะคะ นี่ มาก่อนค่ะ เอ๊ะ เรามาก่อนเวลาเนาะ
เวลาค่ะ
ใช่ เรามาก่อนเวลา
คนคนนี้สวยที่สุดค่ะ
ว้าว มีคนชมอย่างนี้เราก็ตื่นเต้น
ขนาดไม่ถอดแมสนะ
เก่งเก่งเก่งที่สุดด้วยใช่
อ่า เราลองมาชม
ดีอร่อยดี
นี่ นี่กาแฟของเรานะคะ เราประดิษฐ์ประดอยจะออกมาเป็นรูปร่างสวยงามค่ะ ชิมค่ะ
เด่นแดงปิ๊ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่
นี่ไม่แป๊ด
นี่นี่อาจุดเนาะ
ของว่างของเรานะคะ ขณะที่เราคอย นี่เราเดินทางมาไกลมากเลย เพื่อสิ่งนี้ค่ะ
สวยมากสวยมาก ตอนนี้เหรอ
ขออนุญาต กิจกรรมแรกนะคะ ผู้ใหญ่ทางเจ้าบ่าวก็จะทำพิธีสู่ขอเจ้าสาวค่ะ เพื่อนๆมาร่วมชมกันเลยนะคะ
ค่ะ บุคคลสำคัญค่ะ ถ้าท่านนี้ไม่อนุมัติไปรับเจ้าสาวไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ พิธีสู่ขอก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
สู่ขอ
ไปชมกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
และบัดนี้ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้รับตัวกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ของเราด้วยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่คือพระในบ้าน พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูกๆ ถูกต้องไหมคะ ถ้าทุกท่านเห็นด้วยขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเชิญ ค่ะ
เมื่อกราบผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีการสวมแหวนมั่นของบ่าวสาวนะคะ
มือด้วยค่ะโอ้ เป็นภาพแห่งความยินดีได้นะอย่าดื้อนะ ข้างซ้ายนะคะการสวมแหวนที่เราสวมนิ้วนางข้างซ้ายเนื่องจากว่าข้างซ้าย
ต่อไปก็จะเป็นพิธีการรับน้ำชาจากคู่บ่าวสาวค่ะ ญาติผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมพิธี
และต่อไปนะคะอาอีนวรัตน์ค่ะเตรียมพร้อมนะคะ
ก็จะ ทยอยกัน มา ร่วม กันเป็นเกียรตินะคะ
อ่า
พิธีการช่วงแรกก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการร่วมถ่ายภาพร่วมกันระหว่างญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกๆฝ่ายนะคะ ค่ะ ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ในภาคค่ำเพื่อนๆคะ มาร่วมฉลองพิธีมงคลสมรสกับหลานของคุณครูในภาคค่ำด้วยกันนะคะ